กันด้วยนะครับผม วันนี้ก็ผมอยู่กันในเกมมวยสากลนะ เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่ดูแปลกมาก
อะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวเราจะมาเล่นกับชายคนนี้ครับ ไปเริ่มกันเลยว่าอัดคลิปอยู่
มาอะไรเนี่ย
อัดคลิปอยู่
มาอะไรมาทำไมกันมาทำไมกัน
โทรบอกให้อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่มึงก็ยังไม่ค่อยฟังกูเลย
มาทำไมมาทำไมกันมาทำไมกัน
มาเดี๋ยวทุกคน โอ้ เอาดิ โอ้หลบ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 ก่อน หลีกหลบหลีกจะมาหลบหลีกอ่ะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยไอ้ปากห่านี่แม่ อุ้ยอุ้ยนี่ไงอุ้ยได้ดิ ได้ดิ เดี๋ยวเล่นแม่งเลย ปั๊บมันแน่โอ้โหหลบหลีกหลบหลีกดี โอ้โหกันก่อนเพิ่มเลือด มา ต่อยเบาจังอุ๊ยหมายถึงของผมมาต่อยเบาจัง โอ้โหหมดแรง โจะมันแน่กูมีพลัง ต่อยกี่โบ โอ้โห แค่บอกแค่นี้ ไม่ใช่แล้ว นี่ไงเจอผมเข้าไปหน่อย นัดเดียวเองนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ใช้พลังกันเลยปั๊บ ครั้งเนี้ยคงน่าจะน็อกยาวไกล
6, 7, 8, 9, 10.
เย้ชนะแล้วครับทุกคน แล้วคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า